ครับ มาทำงานครับ ส่วนเฮ็ดส่วนกินครับบัด รถคันนี้เพิ่งเอาเข้ามาครับเมื่อวาน เพิ่งเอาเข้ามาครับ TOYOTA VEGO พรีรันเนอร์ โดนขางมาครับ ปีกนกก็จนเบี้ยวขึ้นไปครับ ครับ ไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวจะทำการถอดนี่ออกครับ ถอดเปลี่ยนใหม่ดึง หรือสิถอดเปลี่ยนใหม่ครับ รถคันนี้สงสัยจะลากมาจากที่อื่นครับ ลากมาจากอู่อื่น สงสัยงานเพิ่นหลายครับ เพิ่นก็เลยเอาไม้เคาะให้ครับ เคาะซื่อๆครับ บ่ได้ทำสี เคาะแล้วเพิ่นสิเอาไป ช่างเพิ่นจะเอาไปทำสีครับ งานจั่งซี้ก็รับครับ เคาะซื่อๆ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับ รื้อออกแล้ว ก็เอาตัวใหม่ใส่แล้วครับ ตัวใหม่ใส่เรียบร้อย อันนี้ก็สิได้จับสากครับ จอยึดนี่ ยึดน็อตไว้ครับ ให้มันสนิท ยึดน็อตบังคับเขาครับ มันถึงจะสนิทจริงๆ จอยึดไปครับ คอยไล่ไป ให้มันสนิทกันครับ ให้ชิ้นงานมันสนิทกัน แต่ว่าช่างเพิ่นว่าไอ้ตัวสีเทานี่มันจะงานบ่ค่อยละเอียดปานใด จะเฮ็ดยากกว่าสีดำ ก็ซื้อสีดำมาครับ มันบ่เข้าเหลี่ยมเข้ารอยมันดี ต้องมาไล่ครับ ไล่ยึด ดึงเข้ามาหากันให้มันได้ มันสนิทแล้วก็ลองวัดฉากวัดหยังครับ ดัดหน้าดัดหลัง ก่อนเชื่อม วัดให้มันได้ฉาก ได้ความสูงความต่ำ ครับ จั่งมาเบิ่งอีกครับบัด ครับ ประกอบแล้วครับ รองของ เชื่อมเรียบร้อย สวยงามครับผม เดี๋ยวไปทำสีครับ บาดเพิ่นจะไปทำสี ไปขัดฮอยเชื่อม โก้แต้ม เก็บฮอยครับ อุดร่อง เอาไปถอดออกใหม่เบิด แล้วก็ทำสีครับ ครับ ประกอบร่องที่ เสร็จแล้วแหม เชื่อมเบิดละ อันนี้เพิ่นก็จะไปทำสีครับ ไปถอดออก ถอดออกทำสีข้างในนำ ทำสีโก้ปิดรอยเชื่อม ตัวนี้ก็บ่ทันได้ใส่ขาล็อกครับ ขั้นตอนก็สิประมาณนี้แหละครับ ประกอบเสร็จก็ต้องเอาของมารองครับ รองใส่ทุกอย่างให้มันได้เหลี่ยมได้รอย มันได้ช่องห่างช่องว่าง จั่งซี้ สองข้างมันจะส่ำกันบ่ อันนี้เวลาทำสีก็ถอดออกใหม่ครับ เอารองของเรียบร้อย รองของเรียบร้อย บัดนี้เราก็ถอดออกครับ ทำสีข้างใน ทำสีตัวที่เราเปลี่ยนเข้าไป ถอดออกใหม่เบิด อันนี้ก็เลยถอดครับ ถอดออก ทำสีข้างใน ครับ ฝากคลิปไว้นำครับ ช่องชวนเฮ็ดชวนกินครับ ขอบคุณครับ